สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้คือหลอด LED นะครับชนิดขั้วเกลียวตัวนี้เนี่ย ใช้แบตเตอรี่นะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะห้ามไปใช้ไฟฟ้านะเปิดระเบิดเลยได้ไปใช้ไฟฟ้า ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ใช้กับแบตเตอรี่นะครับได้ตั้งแต่ 12 โวลต์ไปยัน 85 โวลต์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีเรือหรือว่ามีรถเนี่ยที่ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียว 12 โวลต์หรือ 2 ลูก 24 โวลต์เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้สุดยอดมาก หลอดตัวนี้นะครับ ความสว่างเขาอยู่ที่ 15 วัตต์ ความสว่างเขาจะอยู่ที่ 1,350 Lumen นะครับ สว่างมากนะครับ ตกไม่แตกกระแทกไม่พังนะครับ ตัวนี้เวลาเพื่อนๆสั่งเนี่ย เราจะแถมขั้วให้โดยตรงเลย เราก็ไม่ต้องซื้อขั้วต่างหากนะครับ เราจะแถมขั้วยางอันนี้ให้นะครับ เพื่อนๆก็หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปคีบกับแบตเตอรี่ใช้ได้เลยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดเราคีบผิดเนี่ยหลอดไม่พังนะ ไม่เหมือนหลอดรุ่นเก่าๆที่คีบผิดแล้วหลอดพังนะครับ หลอดรุ่นนี้สมมติผมคีบผิดนะ นี่เอาแดงไปกับดำเนี้ย มันไม่พังนะครับ กลับมาแต่มันไม่ติดนะ แต่ว่ามันไม่พัง แล้วเราก็คีบให้ถูกมันก็ติดกลับขึ้นมานะครับ ตัวนี้กินไฟน้อยมากนะครับ เป็น LED มันกินไฟแค่ 15 วัตต์ เพราะฉะนั้น 15 วัตต์เนี่ยถ้าเกิดขนาดผมใช้แบตเตอรี่อันเล็กนะครับ ขนาดนี้มันเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 7.5 แอมป์เนี่ยยังสามารถเปิดติดต่อกันได้ประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆ ลูกสัก 4-50 แอมป์เนี่ยเปิดได้ติดต่อกันเป็นวันๆนะครับ เปิดได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ยิ่งแบตเตอรี่ 100 แอมป์นี่เปิดได้ 10 กว่าวันนะครับ อันนี้ข้อดีของมันคือแสงเขาจะสว่างกว่า แบบที่เอาไว้ชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ อันนี้แล้วหลอดเขาไม่แพงด้วยหลอดเขาเนี่ยพร้อมขั้วเนี่ยแค่100 กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดเอาเป็นรุ่น นี้เป็นหลอดชาร์จนะครับ หลอดหนึ่ง500 กว่าบาท ขนาดของเขาอยู่ที่ 3,000 วัตต์ ผมอยากจะลองให้เพื่อนๆดูนะว่าหลอดที่ชาร์จได้เนี่ย ขนาด 3,000 วัตต์เนี่ย จะมาดูนะครับว่าใครสว่างกว่ากันระหว่าง 15 วัตต์ที่คีบกับแบตเตอรี่นะครับ กับ 3,000 วัตต์ที่ชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนี่อันนี้จริงๆก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสว่างนะแต่ว่าถ้ามาเทียบกันตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันชัดไหม ชัดเจนนะว่า หลอดเนี้ย สู้ไม่ได้นะ หลอดนี้สู้ไม่ได้หลอดนี้สว่างกว่านะ ไม่รู้เพื่อนต้องเห็นท่าไหนถึงจะเทียบความแตกต่างของความสว่างแต่ดูด้วยตาเปล่านะครับ ตัวนี้สว่างกว่าเยอะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขามีค่า RA 80 นะครับ ค่า RA 80 แปลว่า ค่า A คือค่าถนอมสายตา ค่าแสงจริง ค่าเรียวแสงนะ ก็คือค่า RA 80 เนี่ย เวลาเราโชว์สินค้าเนี่ย แสงที่กระทบเข้าตาเราเนี่ย มันจะให้ภาพที่สวยงามกว่าค่า RA ที่ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขายของนะครับ เป็นรถแม่ค้าขายของตามตลาดนัดกลางคืน หรือว่าจะเอาไปใช้ในเรือประมงในรถบรรทุกเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้หลอดตัวเนี้ยความสวยงามของสิ่งที่แสงเนี่ยไปกระทบนะครับ จะสวยงามกว่าหลอดที่ค่า A ต่ำกว่านี้ ตัวเนี้ย แสงถือว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็ตกไม่แตกนะครับกระแทกไม่พังเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยกันน้ำ100%นะครับแล้วก็กินไฟน้อยแบตเตอรี่ลูกหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆเอาไปชาร์จ สามารถขับเคลื่อนหลอดตัวนี้ได้เป็นวันๆเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อได้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับที่ทางไลน์นะครับ ทางไลน์ก็ 0806555805 หรือว่าโทรมาสั่งก็ได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ทางเราส่งสินค้าทุกวันนะครับ ส่งวันนี้วันสองวันก็จะได้รับของแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ